สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ ครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเอากุญแจที่ลืมไว้ใต้เบาะนะครับ ครับหลายคนนะครับบางทีก็จะไปซื้อของนะครับแล้วก็เปิดเบาะแล้วก็เอากระเป๋าสตางค์ออกมาแต่ไปวางกุญแจแล้วก็กดเบาะล็อกไว้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการนะครับบางคนพอลืมกุญแจพอลืมแล้ว ก็ไปหาอะไรมางัดนะครับอย่าไปงัดนะครับ ครับอย่าไปงัดนะครับเพราะว่าจะทำให้ตัวล็อกที่อยู่ใต้เบาะนั้นมันหักครับเพราะว่ารถรุ่นนี้มันเป็นพลาสติกนะครับ วิธีแก้ก็คือให้เราไปหาไขควงนะครับเนี่ยไขควงอันเดียวเลยนะครับทีนี้เราก็เอามาถอดน็อตตัวนี้นะครับมีอยู่3ตัวนะครับตัวนี้ เนี่ยถอดน็อตตัวนี้ออกให้หมดเลยนะฮะ อย่าไปงัดเด็ดขาดนะครับมันจะทำให้เบาะของเราเสียนะฮะเนี่ย เอาน็อตตัวนี้3ตัวออกแล้วก็เอาฝาครอบตัวนี้ดึงออกมาออกนะฮะ เนี่ยจากนั้นมันจะมีตัวนี้ฮะมันจะมีเหล็กเสียบอยู่แล้วก็มีสลัก เนี่ยเขาจะล็อกกับสลักนะครับแล้วก็เอาสลักตัวนี้ออกนะครับก็คือดัดให้มันตรงนะครับ เนี่ยสลักของมันนะครับ ดัดให้มันตรงแล้วก็ดึงสลักออกมานะครับเนี่ยสลักมันจะเป็นแบบนี้ฮะ จากนั้นก็เอาแหวนออกแล้วก็ดึงตัวเนี่ย ตัวที่เสียบเนี่ย แล้วก็เปิดเบาะเอากุญแจที่ลืมไว้ใต้เบาะได้เลยนะครับนี่ครับ เนี่ยกุญแจนะครับอย่าไปงัดนะครับเดี๋ยวทำให้เบาะเราเสียนะฮะ วิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ เนี่ยง่ายๆนะครับมีไขควงอันเดียวก็เปิดได้เลยครับ ใครที่ไม่มีไขควงก็ ไปยืมคนข้างๆห้องก็ได้นะครับไปยืมเพื่อนก็ได้นะครับนี่ฮะสลักของมันนะครับ จากนั้นเราก็ประกอบเข้าไปใหม่นะครับเอากุญแจเสร็จเรียบร้อยก็ประกอบเข้าไปใหม่นะครับก็เอาสลักเข้าไปเหมือนเดิม นี่ครับ ใส่สลักเข้าไปนะครับ เนี่ยใส่อย่างนี้ครับจากนั้นก็เอาฝาครอบใส่เข้าไปครับ นี่แหละมันจะมี ล็อกของมันมันก็จะเข้าแบบ ไม่ยากนะครับเนี่ยมันดังก็เข้าไปแล้วนะครับ จากนั้นก็เอาน็อต3ตัวนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปไขควงอันเดียวนะครับ นี่ครับวิธีแก้นะครับลืมกุญแจไว้ใต้เบาะนะครับอย่าไปงัดนะครับเดี๋ยวมันจะเสียนะครับให้ทำแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับวิธีการนะครับ น็อต3ตัวก็ใส่เข้าไปใหม่ แค่นี้ครับ เนี่ยง่ายๆเลยครับนี่ครับวิธีการลืมกุญแจไว้ใต้เบาะแล้วก็ แก้แบบนี้นะครับผมครับ